ก็สวัสดีชาว ONE PUNCH MAN กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในสายฟรีวันที่ 8 แล้วนั่นเองนะครับ มาดูกันว่าวันนี้มันมีอะไรให้เราทำบ้างแล้วผมทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ตอนนี้ผมเลเวลอยู่ที่ 47 นั่นเองนะครับ แล้วก็วันนี้คงต้องทำให้ถึง 48 นะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องดันให้ถึง 50 นะครับ มันจะได้ฟาร์มเร็วๆ ไม่ต้องไปนั่งกดนู่นนั่นนี่นะครับ เพราะว่าถ้าเลเวล 50 นี่มันจะมีตรงผู้ช่วยให้เราแบบกดรวดเร็วได้เลยนั่นเองนะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลานั่นเองนะครับ แล้วก็วันนี้ยังมีกิจกรรมมากมายเลยนะครับ อันดับแรกเลยคือล็อกอินมือใหม่สัปดาห์ที่ 2 นี่มีตัวดำแจกแล้วก็ตัวม่วงแจกนี่วันที่ 14 รอได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวม่วงเราดองไว้นานมากแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรมบากุซันตรงนี้ก็ เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ แต่ว่าต้องซื้อเหรียญตรงนี้ไว้แหละทุกคนนะครับเผื่อเราได้ ลูกแก้วของราชาซีฟู้ดมานี่เฮ้ยถึงเวลาเฉิดฉายแน่นอน <laughs> ก็ขอให้มันได้แล้วกันนะครับ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่เข้ามานั่นก็คือวงล้อปลุกตื่นนั่นเองนะครับ มาดูซิว่ามีตัวอะไรบ้างก็ยังมีโบลอสนะครับ G4 นะครับมี2ตัวเหรอมีซุยริวด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็มาให้เราลุ้นกันพอหอมปากหอมคอนะครับ12 ใบนี่โอเค เรามาดูตัวละครกันหน่อยแล้วกันนะครับ นี่ตัวละครของเรายังเป็นเหมือนเมื่อวานนะ ไม่มีการอัปเดตอะไรตัวแดงเราก็ต้องเก็บดองไว้ให้มันครบ 220 ใบ ค่อยมาเปิดอีกทีแล้วกันนะครับ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วันนี้ผมไปฟาร์มมานะครับ ของม่วงยังไม่มีเข้ามาเลยนั่นเองนะครับ ก็ของม่วงยังเหมือนเดิมนะครับ วันนี้คือไม่ได้ของม่วงเลย ผมก็เลยโอ้เก็บ กระป๋องม่วงนะครับ ไว้รอสุ่มตอนเราเลเวล50ดีกว่านะ นี่ตอนเลเวล50น่าจะมีของทองใช่ไหมชั้นที่8ชั้นที่9น่าจะมีของทองอยู่นะ ก็เก็บไว้ให้รอดีกว่านะครับ ตรงนี้นะ หรือไม่ก็มันอาจจะออกของม่วงง่ายกว่าพวกชั้นนี้นะ ก็รอเลเวล50นั่นแหละนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ยังมีคนอยากโดนตบออกช่องอยู่นะครับมานะครับ ทุกคนจัดไปเลยนะครับ คนแรกนะครับ เกมเกลือนะตบผมที ตบผมหน่อยอะตบเลยครับ จังหวะนี้มา เข้าเกมมาเลย คนที่หนึ่งละคนที่หนึ่งอ่ะช้ากว่าผมนะช้ากว่าผมนะ จังหวะนี้ครับโซนิกฝังสิงเอาไปที่ปูบอมก่อนแล้วกันนะครับหนึ่งตัวเอ้ยปูบอมไม่สองดาวหรือเปล่า <laughs> หายเลยนะครับ แล้วก็กาโร่เฉาะไปที่โซนิกหนึ่งทีนะครับ แล้วก็จังหวะนี้นะครับโจซีชาร์จพลังมาใส่เรานะโอกาโร่ติดสนามพลังแต่ว่าก็เฉาะขึ้นกลับไปนะครับ ตามต่อด้วยเจนอตของฝั่งตรงข้ามนะยิงมา 200,000 damage แล้วก็โดนเคาะกลับคืนไปจังหวะนี้กาโร่ขอปล่อยหมัดกลับ คืนไปหน่อยนะครับ แล้วก็จังหวะนี้ ยังยืนอยู่ครบอยู่นะครับ แล้วก็โอ้โห กาโร่เราจะตายแล้วนะจังหวะนี้ <laughs> จังหวะนี้โจซีฟาดไปอีกหนึ่งทีนะครับ ติดสนามพลังทั้ง3ตัวระเบิดไปไหม รอดูสนามพลังระเบิดครับจะแรงแค่ไหน แล้วก็เข้าสู่ turn ที่2สนามพลังยังไม่ระเบิดนะต้องฝั่งตรงข้ามเคลื่อนไหวก่อนนะ โอ้โหไม่เท่าไหร่เลยเหมือนสะกิดสะกิดเลยเพราะว่าเอาให้เจนอสน่าจะดีกว่านะเนี่ย <laughs> เอ้ยโอ้โหกาโร่ยืนไหวหรือเปล่า ใจเย็นๆนะใจเย็นๆเจนอสไม่มีลูกไฟเหรอไม่มีลูกไฟโดนแน่นอนครับจังเอ้ย เฮ้ย กาโร่กู ไปไหนแล้ว เอื้อ แล้วเจนอสได้ยิงอยู่ครับและเจนอสได้ยิง 150,000โอ้โห ทาซึมากิยังยืนไหวอยู่แต่ว่าโซนิกเอา ฝังสิงเอาใส่ทาซึมากิไปแล้วนะโอ้โห คนแรกมาก็โดนเลยครับเจนอสเราไปแล้วครับ แล้วก็จังหวะนี้ โจซี มา1-3จะไหวหรือเปล่า1-3ยังไหวหรือเปล่าผมขอเหลี่ยมได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เหลี่ยมเหมือนคลิปล่าสุด <laughs> ขอเหลี่ยมได้ไหมถ้าฝังสีเงาใส่โซนิกมีโอกาสไม่แพ้นะแต่จังหวะนี้น่าจะแพ้นะทุกคนโอ้โห ช้ากว่าอีกแล้วนะครับไปฟาร์มมาก็ไม่ได้ของความเร็วตบแล้วนะครับ ตบแล้วนะครับ แต่ก็แพ้นะ อ่ะ คนต่อไปนะครับปลาทูแมวสามสีสามสีด้วย <laughs> FC พี่นะขอแอดเพื่อนไว้ก่อนนะครับตีหนูออกช่องได้ไหมครับโอเคจัดไป มาดูกันเขามีตัวละครอะไรบ้าง อุ้ยเกินปุยไหม ไม่ได้ดูเลยครับ ปลาทูแมว อะไรครับเนี่ย มีทัตสึมากิ UR มีฟูบุกิ UR มีคิง UR ด้วยโอ้โห ผมก็ไม่ได้ดูก่อนนะว่าเขามีตัวอะไรบ้าง <laughs> แล้วก็มีโบลอสอีกนะ <laughs> ซูเปอร์ลอยยักษ์ชายน่าจะเป็นเอสดาบวกด้วยเอ้ยกาโลกูก็ยืนอึดถึกทนเกินมึงก็ไม่ตายสักทีนะ ตายไปซะได้ก็ดี โอ้โหเดี๋ยวขอส่องก่อนแล้วกันนะครับเลเวล52นะครับเดี๋ยวต้องไปดูนะน่าจะอยู่ top เซิร์ฟแน่นอนนะคนนี้นะ โอ้โห อ่ะคนต่อไปเลยดีกว่าครับไม่ไหวไม่ไหวปลาทูแมวลงคลิปไหมพี่ลงคลิปไหมลงครับสุ่มได้แต่เกลือไปลงคลิปไหมพี่แต่ก่อนลงนะครับตบก่อนแล้วกันนะครับจังหวะนี้ เมทัลไนท์ทำไมมายืนตรงนี้ล่ะลูกโดนสับไปดีครับหนึ่งที แล้วจังหวะนี้เจนอสของเขาเร็วกว่าก็อันตีมานะครับ130,000มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะโดนกาโร่ช็อกขึ้นกลับไปถึงกับแตกเลยครับแล้วก็ปล่อยหมัดอีกหนึ่งที หายหมดสิครับจังหวะนี้อย่างนี้หน่อยเขาเรียกว่าตบนี่อย่างนี้หน่อย <laughs> ตบแล้ว นะครับ อ้าวเขาไม่ได้บอกให้ตบนี่แต่เราตบแล้ว โอ้โห เดี๋ยวกลับไปพิมพ์ก่อนโอ้ โห เกิน คนสุดท้ายลูกเตะราชันนะครับเขาบอกพิมพ์บอกว่าคลิปสนุกมากครับพี่ชายขอบคุณมากๆครับแต่ขอบคุณด้วยการตบหน่อยแล้วกันนะครับ <laughs> ขอบคุณด้วยการตบหน่อยแล้วกัน มาเอ้ย หรือว่าเป็นคนที่ผมโดนตบวะลูกเตะราชันจังหวะนี้ฟังสีเงาใส่ซอมบี้เอ้ยเหมือนจัดทีมไว้รอพี่เลยโอ้โห แล้วซอมบี้แมนหิวเลือดขึ้นมาครับจังหวะนี้เคาะกลับขึ้นไปลงไปนอนแดนไปยังไม่นอน แล้ววัคซีนแมนร่างสองนะครับขวนมาจังหวะนี้กลายเป็นร่างใหญ่แล้วกาโลขอ ปล่อยมัดขึ้นเข้าไป ตามต่อด้วยโจซีอีกหนึ่งที่ เอ้ยดร.จีนัทหายไปแล้วจังหวะนี้เตะธรรมดาไปก่อนครับไม่มีลูกไฟใช้ แล้วก็โดนเคาะอีกหนึ่งทีครับ เคาะไม่ค่อยแรงเลยนะถ้าแบบเขายังปั้นสุดอยู่นะยังพลังเท่ากันนี้กาโร่เราเคาะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ช่วงนี้ผมจะเน้นไปที่โซนิกซะมากกว่านะ เน้นไปโซนิก damage เดียวแบบไปฟาร์มไปอะไรซะมากกว่าแต่อยากมีคนลองตบก็มาจัดให้นะครับทุกคน โอ้โหจังหวะนี้ลุกขึ้นมาทำไมลุกขึ้นมากาโร่ชอขึ้นกลับไป ไม่มีลูกไฟใช้เหรอไม่มีลูกไฟใช้ก็น่าจะโดนหน่อยแล้วปล่อยหมัดอีกหนึ่งทีปล่อยหมัดอีกหนึ่งทีอ่ะ ซอมบี้แมนลงไปนอนดับแล้วครับ ตัวโหดเขาจะเป็นวัคซีนแมนนะแต่ทีมเรายังยืนอยู่ไหวอยู่นะโซนิกเขาไม่มีนี่คือเอาเราไม่ลงนะเอาโซนิกเราไม่ลงนะจะบอกว่าอึดสุดๆของทีมเราก็โซนิกนี่แหละ โอเค turn ที่3ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งกาโร่ชอขึ้นกลับไปไหม กาโร่เจาะขึ้นกลับไปติดกระดูกหักสีทองครับแล้วจังหวะนี้เขามีลูกไฟก็ข่วนขึ้นกลับมากาโร่ยังยืนไหวอยู่แล้วโดนสนามพลังระเบิดไปหายไปเลยครับจังหวะนี้เจนฮอตยิงอีกหนึ่งที่นะครับซอมบี้แมนลงไปนอนดับไปที่เรียบร้อยครับ เอาเราลงหรือเปล่าบอกแค่นี้แหละอ่ะด้วงสับเหลือโดนสับไป แล้วซอมบี้แมนลุกขึ้นมาอีกแล้วแต่เขาไม่มีโล่ปู่บอมนะ ไม่มีโล่ปู่บอมจะไหวหรือเปล่าเราก็ไม่มีเหมือนกันไม่มีเหมือนกันแต่ damage ของโอ้โหระเบิดแรงอยู่นะทำเป็นเล่นไป แล้วเหลือ1-1ครับเหลือ1-1ข่วนมาอีกหนึ่งทีตายไหมไม่ตายครับ เรายังอึดถึกทนอยู่ได้ครับจังหวะนี้ขอฝังสีเงาเราสีทิศไปเขาติดไม่ย่อท้อครับแล้วเขาข่วนคืนกลับมาเรายืนไหวไหมแต่ว่าน่าจะโดนสนามพลังตายไปว่ะ สนามพลังมันแรงจังเลยว่าไอ้ตัวนี้โอ้โห อ่ะ มีอีกสัก2คนนะครับก็คือจะเกิดคุณจะเกิดนะครับตบคนที FC ครับโอเคครับ เดี๋ยวมาตบก่อนแล้วกันนะครับ อีก2คนนะครับ จัดไป อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอมีทัตสึมากิ V2 ด้วยคนนี้ดวงดีจัดเลยว่ะ โอ้โหมีทัตสึมากิ V2 ครับแต่ว่าจังหวะนี้ฝังสีเงาใส่โกเกสึอึดถึกทนมากๆเลยครับตัวนี้แล้วก็ต่อยขึ้นกลับมานะครับ160,000เจนอสถึงกับติดไม่ดับไปเลยครับแล้วก็คิงบล็อกลูกไฟเราอีกโอ้โหจังหวะนี้ไม่ได้ลงไม่ได้เล่นแน่นอนแต่ว่ากาโร่เราน่าจะยังได้ออกอยู่เขาบล็อกไปแค่2ลูกไฟเท่านั้นกาโร่เฉาะขึ้นกลับไป3ตัวนะครับแล้วก็ปล่อยหมัดตามต่อด้วยปุ้ม 180,000 damage นะครับ ถ้าเจนอสเราได้ออกนี่สวยเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับอ่ะ ตีธรรมดาไปก่อนก็ได้ครับ จังหวะนี้รอ turn ที่2ครับมาเข้าสู่ turn ที่2ครับโซนิกของเขาก็ฝังสีเงาใส่เจนอสของเราโอ้โหหายไปเลยนะครับแต่เรายังเหลือปูบอมนะครับ แล้วโกเกสึเหรอโดนฝังสีเงารอบที่2ก็หายเหมือนกันครับเขาบล็อกลูกไฟอีกหนึ่งทีจากคิงว่ะ แต่มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ว่ะคิงหน้าที่นายคือแค่บล็อกลูกไฟใช่ไหมแต่ตัวอันตรายที่สุดน่าจะเป็นทัตสึมากินะครับโอ้โห ทัตสึมากิโดนเจาะคืนกลับไปอีกหนึ่งที่ โอ้โหสนามพลังเขาแรงมากนะโอ้โหกาโร่ไม่มีลูกไฟเฉาะคือ <laughs> เฉาะคิงตายเลยนะครับทุกคน ก็มาดีครับ ตีธรรมดาไปก็ได้ครับผู้บอมตีธรรมดาอีกเหมือนกัน มา turn ที่3โซนิกฝังสีเงาใส่ปู่บอมติดไมยทอครับแล้วเราข้อคืนกลับไป โซนิกจะฝังสีเงาใส่ใครใส่เจนอสไปอีกหนึ่งทีโอ้โหเจนอสตัวนี้ก็อึดตึกทนเหมือนกันนะเขาน่าจะพลังเยอะกว่าเรานะถ้าโซนิกฝังสีเงาแล้วยังไม่ตายนี่คือ ต้องพลังเยอะขนาดหนึ่งเลยนะ โอเคปล่อยหมัด ไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ตามต่อด้วยโจซีเอ้ยโจซีตายไปแล้วครับ <laughs> โอ้โหแล้วชอขึ้นกันไปอีกหนึ่งครั้งครับเราเหลือแค่2ตัวเท่านั้นนะครับแต่ว่า turn นี้นะครับโซนิกเขาได้เปิดก่อนแล้วฝังสีเงาเราสีใส่โซนิกของเรายังยืนอยู่ไหวนะครับแล้วชอขึ้นกลับไป จังหวะนี้โซนิกเราใกล้ตายแล้วแล้วฝังสีเงาใส่เจนอสนะครับยังติดไม่ติดไม่ดับอ๋อ โอ้โหฝังสีเงาใส่2รอบนะครับยังยืนไหวเฉยนะเจนอสมันเลือดเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะแล้วตายไปแล้วครับจังหวะนี้โดนระเบิดเจอปืนจากกลของเจนอสอีกหนึ่งที่ ปู่บอมตีธรรมดามาเข้าสู่ turn ที่5ครับมา turn ที่5โซนิกฝังสีเงาไปจบเกมไป โอ้โห วันนี้คือเกลือของม่วงมากนะถ้าได้ของม่วงความเร็วโจมตีนี้จะดีมากเลยนะอยากตบครับ FC ครับโอเคโนจิบายาชิอ่ะคนสุดท้ายนะครับจัดไปมาลุยกันเลยลุยกันเลย Turn แรกนะครับ turn แรกเราเร็วกว่านะฝังสีเงาใส่ G4 ไปก่อนนะครับจังหวะนี้ G4 ลงไปนอนแดนไปที่เรียบร้อยนะครับตามต่อด้วยทัตสึมากิฝั่งตรงข้ามนะครับฟูยุไคเคียติมาติดกระดูกหักนะครับ3ตัวเลยแล้วก็ตามต่อด้วยเจนอสระเบิดปืนจากกลมาอีกหนึ่งที100,000 damage หน้ากากหวานเราเกือบตายนะครับกาโร่เฉาะขึ้นกลับไปหน่อยหนึ่งที แล้วจังหวะนี้โซนิกฝังสีเงาใส่หน้ากากหวานพอดีนะครับกาโร่ปล่อยหมัดไป ยังไม่ตายสักตัวเลยนะครับ โจสี่ชาร์จพลังอีกหนึ่งที ติดสนามพลังแค่ตัวเดียวโอ้โหดวงอย่างเกลือเลย แล้วก็ตีธรรมดามาครับไม่มีลูกไฟใช้ฝั่งเราก็ไม่มีเหมือนกันนะครับแต่ว่ามีกาโร่ที่คอยไล่เฉาะอยู่นะ โอเค มาเข้าสู่ turn ที่2นะครับจังหวะนี้โซนิกของเราก็ฝังสิ่งเงาเหลาสีที่ใส่เจนอสนะครับแล้วก็ติดไม่ดับไป จังหวะนี้เจนอสลุกขึ้นมาแล้วก็ระเบิดปืนจักรกลใส่เรา แต่โดนเคาะขึ้นกลับไปอีกหนึ่งครั้งครับ โซนิกฝั่งตรงข้ามครับฝังสิ่งเงาใส่เจนอสของเรา แล้วก็โดนเฉาะขึ้นกลับไปนะครับตามต่อด้วย ultimate ของกาโร่นะครับโอ้โหโซนิกหายไปเลยครับ โคตรแรง และโจซีเตะธรรมดาก็ตายเหมือนกันครับโดนตีธรรมดาไปเหลือแค่ปูบอมคนเดียวเหลือก็ตายเหมือนกันครับ ก็จบลงไปแล้วนั่นเองนะพลังนี้ห่างกับเราไม่เยอะนะแต่ว่า กาโร่เราโหดเกินไป <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ครับวันนี้น่าจะจบ 48 นะก็พยายามตาม เซิร์ฟให้ทันอยู่นั่นเองนะครับทั้งที่เราเล่นเป็นสายฟรีนั่นแหละนะครับแต่ก็เล่นเรื่อยๆนะครับอะไรดองได้ก็ดองแล้วก็รอไปเฉิดฉายในอนาคตนั่นเองนะครับเล่นเรื่อยๆนะครับรอดูได้เลยนะว่าวันที่14เราจะได้ไหมหวังว่าให้มันได้แล้วกันนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนั่นเองไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับผม